3วิธีใช้ AI ทำงานแทนคน ใครกำลังลังเลใจว่าจะเข้ามาใช้ AI ดีหรือเปล่า หรือ AI จะเข้ามาช่วยงานเราได้ไหม ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะได้ไอเดียใช้ AI ช่วยย่นระยะเวลาการทำงานของคุณค่ะ ข้อแรกใช้ AI ช่วยสรุปงานให้กับเราได้ เอกสารเป็น 10 หน้าเขาสรุปให้กับคุณได้เพียง 10 บรรทัดนะคะ AI ที่แบบนี้ได้เช่น ChatGPT ค่ะ 2 ค่ะ ให้ AI ช่วยคิดคอนเทนต์ให้กับคุณได้ครูแซนดร้าใช้งานเขาบ่อยมากๆค่ะ เล่าเรื่องที่เราต้องการให้เขาช่วยคิดคอนเทนต์ให้ แล้วก็ปล่อยให้ AI ทำงานค่ะ นอกจากเขาจะคิดคอนเทนต์ให้เราแล้วนะคะ เขายังมีไอเดียเจ๋งๆ ให้กับเราด้วยค่ะ และ AI ที่จะช่วยเราเขียนคอนเทนต์ได้ เช่น Gemini ChatGPT หรือ Copilot ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ใช้ AI ช่วยวาดภาพให้ หลายๆ คนมีจินตนาการอยู่ในหัว แต่วาดภาพไม่เป็น AI ค่ะ สามารถเอาภาพในจินตนาการของเราออกมาเป็นภาพจริง ๆ ได้แล้วค่ะ คุณมีไอเดีย คุณมีจินตนาการบอกให้ AI ช่วยวาดรูปให้ได้เลยค่ะ AI หมวดนี้นะคะ เช่น Kling AI ChatGPT Copilot คุณไปใช้ได้เลยนะคะ จริงๆ AI ช่วยงานเราได้เยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ในคลิปนี้ครูแซนดร้าเอามาฝากแค่นี้ก่อน ใครที่อยากได้วิธีการใช้ AI ไปช่วยงานเราอีกนะคะ คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะ ใครที่อยากจะเรียน AI อย่างละเอียดละเอียด ไม่ว่าจะเป็นใช้ AI ช่วยในงานของเรา หรือใช้ AI ช่วยวาดภาพ หรือจะใช้ AI พูดแทนเรานะคะ เจอกันในคลาสเรียนครูแซนดร้าค่ะ